วันนี้มีภาพจริงคนจริงมาฝากสองเบรกดูกันเลย เรื่องนี้ไปดูการตัดกิ่งที่สะเทือนถึงตับ
ผมชื่อพีรวุฒิแสงคำ จากจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มีพี่ทำการตัดกิ่งไม้ใหญ่ ขึ้นไปเอามีดตัดกิ่งไม้
เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง พี่พี่ไปทำอะไรบนต้นไม้ครับ อ๋อจะหักกิ่งอ่ะ แล้วหักได้ไหมครับ ไม่ได้มันเหนียว แล้วพี่ทำไงอะครับ พี่ก็เลยต้องเอามีดมาสับไง แล้วได้ไหมอะ อ๋อก็โอเคอยู่แต่พี่รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆแต่นึกไม่ออก อ่านั่นดิผมก็ว่ามีอะไรแปลกๆอะพี่ เออแต่พี่ยังนึกไม่ออกแล้วพี่สับต่อแล้วกัน เฮ้ยพี่ผมนึกออกแล้วครับ อะไร พี่สับกิ่งที่ตัวเองเกาะอยู่อะพี่ อ้าวเหรอ ว้ายลวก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 โอ้โห โอ้โห พี่เจ็บ เอาไปดูกันอีกทีครับ แกไม่รู้คิดอะไรครับแกสับกิ่งไม้เพลินจนลืมไปว่าไอ้กิ่งที่แกสับล่าสุดเนี่ยมันเป็นกิ่งที่แกเกาะอยู่ครับแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาสับยังไม่เฉลียวใจสักนิดเลยสุดท้ายแกก็ร่วงลงมาเจ็บแบบนี้ โอ้โห โอ้โห โอ้พี่พลาดตรงไหนอ่ะอ๋อตรงนี้อ่ะพี่ โอ้โห โอ้โหสับกิ่งที่เกาะอยู่แล้วนี่ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
เอามีดตัดกิ่งไม้ พอกิ่งไม้ขาดพี่แกก็ร่วงลงมาทั้งคนและทั้งกิ่งไม้เลยนะครับจุกนิดหน่อยครับแต่ไม่เป็นอะไรมาก
ต้องโทษต้นไม้ ปล่อยพี่ทำงี้ได้ไง ทำไมไม่เตือน
ขอขอบคุณคุณเพียรวุฒิแสงคำจังหวัดเชียงใหม่เรื่องตัดกิ่งที่เกาะ